ทำเหมือนเดิมถือน้ำหนักถือนิ่งๆไม่ต้องขยับ ห้ามล้มช้าๆถ้าล้มก็เอาเข่าลงไปไม่ต้องเอาตัวลงไป ติดอาวุธเด็กๆถือไว้ที่หน้าอกช้าๆนิ่งๆแบกน้ำหนักหน่อย ลำพังยืนธรรมดาก็ไม่ค่อยได้อยู่ละ นิ่งๆอาโมเดินมาหน้านิดนึง โอเคสองข้างยืนตรงนี้ อยู่ตรงนี้ไม่ต้องเท่ากันช้าๆนะ พร้อมพร้อมหรือเปล่า ถูกต้องก้าวยาวๆเริ่มช้าๆ หนึ่งแบกน้ำหนักสักสิบโลลองดูสิ สะโพกก้นสอง ขาแข็งๆไว้ สาม มือไหวไหมมา สี่ เมก้าวยาวๆ ห้าดีฮะ หก ถ้ามันคอร์สกันยากก็ทิ้งมาข้างหลังเจ็ดอ่าลองดู ตึงไหม แปด ลงหายใจเข้าขึ้นออกเก้าทำไมดูแข็งๆอ่ะดู สิบดูเหมือนโดนบังคับ สบายๆสิบเอ็ด มา สิบสอง ทำหน้าเป็นหุ่นยนต์เลยอ่ะเอ๊บมาสิบสาม ยังไงคะ สิบสี่ สิบห้ามีคนตาลอยๆนะ สิบหก อย่าเพิ่งล้มสิใจเย็นใจเย็น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อีกครั้งหนึ่ง อาวางก่อนโอ้โหครูบอกแล้วว่าเล่นได้ มันไม่เกินความสามารถ เห็นไหมฮะเซตที่สามมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งหน่อยถูกต้อง จะโดนจริงๆจะโดนข้างๆนี้แล้วขึ้นมาถึงสะโพกตรงนี้เธอโดนตรงไหนอ่าโอเค ถ้าโดนถ้าโดนข้างหน้าแสดงว่าขาเนี่ย ยังไม่ค่อยถูก เธอยังย่ออย่างนี้เยอะเธอต้องทิ้งทิ้งไปข้างๆเยอะๆใช่
อ๋อมันเหมือนบิด
อาหายใจก่อน เพราะว่าท่าแรกเราเล่นด้านหน้าไงมันจะรู้สึกมันอยู่ใกล้กัน ดีโมก้าวมายาวๆสองนะครับขาข้างหลังตรงได้ยิ่งดี สามอ่ายิ่งขากว้างยิ่ง base support ได้ดี สี่ยิ่งมั่นคงไง แคบๆมันทรงตัวยาก ห้าไป หก เจ็ดถึงอยู่แล้วยี่สิบครั้ง แปดช้าๆ เก้านะครับ สิบนะครับตอนนี้สี่สิบนาทีผ่านไป สิบเอ็ดเป็นธรรมดาที่จะหมดแรงเพราะฉะนั้นเธอเล่นช้าๆมีสติ สิบสองดี ใช้ได้ สิบสามเล่นแล้วโดนถือว่าโอเค สิบสี่ ลงหายใจเข้าขึ้นออกสิบห้า กดก้นต่ำๆสิบหกมา สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ สิบเก้าอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ไม่มีใครพลาดเลยอะมา เจ็ดหน่วยซิลอะแบบหน่วยซิลอะ แปด เก้า สิบไหวค่ะมา สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไป สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า หกลงต่ำๆ เจ็ด ครูว่าน่าจะได้ แปดเอาชิดหน้าอกไว้ชิดหน้าอกไว้ใช้ตัวหมุนใช้ตัวหมุน ค่ะดี สิบสี่ทรงตัวหน่อยแล้ว หกอย่าเพิ่งล้มอย่าเพิ่งล้ม มา เอ้ยมีแปลกๆแล้วอ่ะ สอง ตรงนี้ถ่ายตอนแรกดีกว่า สาม ดูท่าสวยตอนแรก บิดเยอะหน่อยเอ๊บสี่ ห้าครับมา เก่งๆไว้เลย หกล้างชีวิตไปบิดไปเอ๊บ เจ็ด ทรงตัวให้ได้ แปด สองไป ต่ำๆเลย สามไป หกเหมือนตัวจะพุ่งไปข้างหน้าไม่รู้ เจ็ด ไปนี่แต่ขาหน่อยขาใกล้ไปหน่อย แปด ให้ทีเดียวตกทีเดียวเดินไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกมั้งตอนนี้ เก้ามีเก้าอี้นั่งไหม สี่ สาม ลงหายใจเข้าขึ้นออก สี่ดี ห้าไป สะโพกก้นหก มา เจ็ดดี แปด เก้ายาวๆมีเก้ายาวๆ เก้า สิบ สิบสามดี สิบสี่ สิบห้าครับ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สอง สามไป สี่ สิบสามเซตต่อไปเราจะไปแตะขอบฝากัน สิบสี่ หรือจะขับรถกลับบ้านก่อนกุญแจอยู่ไหน สิบห้า เธอทำได้อยู่แล้วสองคน สิบหกมา